นิทรรศการ 8 ทศวรรษ กศน.สู่สกร.นะคะ นิทรรศการนี้จัดขึ้นที่ ห้างสุนีทาวเวอร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานีครั้งที่ 12 ค่ะ ในนิทรรศการนะคะจะมีการกล่าวถึงการวิวัฒนาการจากกศน.นะคะ หรือการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 8 ทศวรรษก็คือ 80 ปีนะคะ ผ่านมาแล้วนะคะ มีวิวัฒนาการจากการศึกษาผู้ใหญ่นะคะ มาจนถึงการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จนถึงยุคปัจจุบันก็คือยุคของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ หลายท่านอาจจะเคยรู้จักงานของกศน.นะคะ หรือ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ ซึ่งในปี 2566 ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ ได้ยกระดับจากสำนักงานซึ่งสังกัดในสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ มีการนำวุฒิการศึกษานะคะ ฉบับจริงนะคะ ซึ่งเรียนกันตั้งแต่พ.ศ. 2500 กว่าๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมว่าเมื่อก่อนนี้วุฒิการศึกษาของผู้ที่เรียนจบกศน.เป็นแบบไหนนะคะ มีเครื่องใช้สำนักงานนะคะ เช่นเครื่องพิมพ์ดีด โทรศัพท์ โทรสารต่างๆนะคะ อันนี้โทรศัพท์ยุคเก่านะคะ มีอุปกรณ์ไม้บรรทัดนะคะ มีเครื่องฉายหนังนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้การที่จะออกพื้นที่นะคะ ไปเชิญชวนให้คนสนใจมาเรียนหนังสือนะคะ ก็จะต้องนำหนังไปฉายนะ นำภาพยนตร์ไปฉายนะคะ เหมือนหนังขายยาเลยค่ะ มีการสอนอาชีพนะคะ ซึ่งในภาพก็คือการสอนอาชีพ ช่างเสริมสวยนะคะ มีการตัดผมสระผมนะคะ อันนี้เป็นการศึกษาตามอัธยาศัยก็คือมีห้องสมุดประชาชนนะคะ มีที่อ่านหนังสือประจำหมู่บ้านค่ะ มีอาชีพการซ่อมเครื่องยนต์นะคะ โดยนำมอเตอร์ไซค์นะคะที่ใช้เป็นต้นแบบในการ ซ่อมนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะยัง ไปยังที่ธุรกันดารต่างๆด้วยนะคะ มี ช่างเย็บผ้านะคะนำจักรเย็บผ้ามาให้ชมนะคะ มีช่างไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นวงจรการสอน ที่จะเรียนรู้เรื่องการซ่อมไฟฟ้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ